ดีครับพี่น้องครับ พ้อกันกับผมฮอดดี้ทางช่อง YouTube ฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ ทางเพจ Facebook ฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจนะครับ มื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านหว้าเฒ่า ภูแลนคา บ้านเขว้า ชัยภูมิครับผม ปะ พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศครับ ข้างหลังตั้งเวทีเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกเทื่อนึงนะครับ พี่น้องครับ ทางโลกออนไลน์ของเฮานะครับ หลังจาก โอ้ มุ่งมั่นเฮ็ดร้านหมูกระทะปลายนาของเฮา บักอย่างคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเอาเองครับ บ่มีฮอดเวลาสิมาเฮ็ดออนไลน์นะครับผม กะงานเฮาก็บ่ค่อยมีครับพี่น้องครับ บ่ได้อัปเดตเลย หน้าการหน้างานเฮาก็เพิ่งสิมีนะครับพี่น้อง บางอาทิตย์บางใดหั้นกะลงทัวร์ทางภาคกลางนะครับเนาะ ทางกรุงเทพฯครับ ม่วนซื่นโฮเซลกันไปนะครับผม นะครับ เรื่องสถานการณ์บ้านเมืองเฮาก็มีการสู้รบเนาะ อยู่ในช่วงสภาวะสงครามครับ บ่ค่อยได้อัปเดตอัปหยังนะพี่น้องครับ เทิงยากหลายอันหลายอย่างเอ้ยพี่น้องครับ นี่ครับ มื้อนี้เฮาอยู่พี้นะครับ บ้านหว้าเฒ่าเนาะ ภูแลนคา บ้านเขว้า ชัยภูมินะครับพี่น้อง ตั้งเวทีอยู่ข้างหุบเขา อยู่ข้างภูเขาเลย เป็นลานปูนพี่น้องครับ ลานปูนเก่าๆ ลานปูนมันสิเป็น สิว่าจั่งใดล่ะ อาจสิเป็นลานมัน ลานรับซื้ออ้อยเก่าเพิ่นนะครับผม นี่ครับ ขี่เข้ามาพ้ออยู่ในสี่แยกเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้ย สถานที่เหมาะเจาะ มื้อแลงคาดว่าอากาศก็ลงสิต่ำลงกว่านี้หลายเติบนะครับ ตอนนี้ก็จักหน่อยดวงตะเว็นหน่วยนี่ก็สิวิดลับภูเขาแล้วก็สิเริ่มมืดแล้วก็สิเริ่มอากาศเย็นนะครับพี่น้องครับ ทางหน้าการหน้างานมาอัปเดตพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ มีร้านค้าร้านขายกำลังทยอยเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผม เทิงร้านปุ๋ยเพิ่นก็มีนะครับผม เนี่ยครับ ผู้ใดอยู่เขตใกล้เคียงเนาะ ผู้ใดอยู่เขตใกล้เคียงอยู่ในพื้นที่แถวนี้ก็มาม่วนมาซื่นนำกันนะครับผม กับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ เต็มวงเต็มโชว์ เต็มระบบคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ มาแล้ว สาดก็เริ่มทยอยมาแล้ว สาดก็จับจองมองหาที่นั่งพุ้น อีแม่ลาวก็มานั่งถ่าแล้ว ปุ้ย พุ้น เคี้ยวหมากจ้วยๆ พุ้นนะครับ เฮือนผู้ใดมาอยู่หม่องได้งามคักแท้ พุ้นนะ เบิ่งฟิว เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ อย่า ถ้าเฮือนใดน้อนี่มาสาดเต็มแต่น้อนี่ครับ หลังจากที่บ่ได้อัปเดตพี่น้องครับ โอ้ย หลายมื้อ มีตั้งแต่เห็นตั้งแต่ยายไลกับอัน เสี่ยนนท์เด้งดองแดงดองแดงอยู่ กดติดตามเพิ่นไว้นะครับผม พุ้นนะ เวทีเฮาก็เริ่มสีจางแน่แล้วครับ เพราะว่ามันนั่นตากแดดเนาะ ตากแดด แม่ป้าลาวกับแม่ป้าสองคนนี่ให้ว่าปากเริ่มสีซีดแล้ว สิได้ทาลิปให้ใหม่อยู่ดอกเบิ่งซุ่ง หั่นนะ ขนาดบ่ใครได้ออกงานเด้นี่ เสื้อสิออกงานซุมื้อคือวงหนึ่งนี่โบ้ย จำหน้าเราบ่ได้พุ่นแล้ว ตอนนี้ระบบไฟเฮากำลังติดตั้งเด้อครับพี่น้องครับ ระบบไฟติดตั้งส่วนฉากเวทีอิหยังต่างๆเนาะ เครื่องเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ระบบไฟเนาะ นะครับ อัปเดตหน้าการหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งผู้ใดอยู่เขตใกล้ๆเด้อพี่น้องครับมาม่วนมาซื้อนำกันมื้อแลง มาเบิ่งทางขางคนนะพี่น้องเอ้ยผมมักหม่องนี่แหละพี่หม่องผมมัก ทางข้างเป็นหนองน้ำบัดนี้ทางตารางเป็นอันหนองน้ำทางเทิงเป็นภูเขาบัดนี้โอ้ย ถัดลงมาจักหน่อยผัดเป็นเวทีหมอลำบัดนี้ป๊าดพี่น้องครับมาได้การได้คักแท้เนี่ยพื้นที่กว้างบักคักเนาะ คันแม่นไปอัน ทัวร์คอนเสิร์ตทางภาคกลางทางกรุงเทพกรุงไทยได้จังสิติโอ้ยพี่น้องเอ้ย นูทางสิแบบหม่องเต้นหม่องม่วนหม่องซื่นเขาเจ้าคือสิดีคักสนุกเบิ่งนี่พุ่นน่ะ ยับเวทีถัดลงไปพุ่น เข้าไปในบัดนี้เหลือพื้นที่ให้พี่น้องเขาได้ม่วนได้ซื่นกันเต็ม พุ่นน่ะ สุดยอดเลยนะครับผม ร้านค้าร้านขายก็มีตำบักหุ่งบักหอยแนวอยู่แนวกินครับพุ่น เตรียมต้อนรับพี่น้องเฮาเต็มที่ พี่น้องทางชัยภูมิไฟสังกะสีเขาเจ้าก็พุ่น กำลัง จัด แต่งพื้นที่เนาะ งานแรกแหกมันนะครับผม ลืมก่อนล่ำเบิดล่ะคือได้บุสิได้ไปทวดก่อนล่ำไม่อยู่พี่น้องครับ โอ้ย โดนๆจังค่อยมีงานพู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 นเขียวๆอึมลืมอยู่พูนเป็นห้องน้ำเด้อไว้แต่บริการพี่น้องห้อง ผู้ใดมาเที่ยวบุญเที่ยวงานอยากเข้าห้องน้ำห้องในก็อยู่ฝั่งทางพีครับผม ซ้ายมือของเวทีด้านหน้าเนาะซ้ายมือของเวทีด้านหน้าพุ่นครับ ถ้าเบิ่งน้องนั่งหางเครื่องเฮาสิเป็นหน้าใหม่ก็หลายเติบนะครับผมหน้าเก่าก็มีหน้าใหม่มากก็หลายเนาะครับเนาะบางมื้อสองมื้อว่าหั่นก็เพิ่นก็พากันซ้อมพากันหยัง งานเฮาบ่ค่อยหลายนะครับก็เป็นธรรมดาก็อาจสิหลงสิลืมกันแน่ เนื่องจากงานมันห่างเนาะบ่ว่าสิเป็นอาจารย์นักดนตรีหมอร้องหมอลำ โดยเฉพาะน้องๆแดนเซอร์ที่ต้องได้ ซ้อมกันพิเศษเนาะ กลับมาจาก ทัวร์ว่าหั่นนี้ เพิ่นก็พากันมานอนวันสั้นขาซ้อมอยู่ที่ บ้านพักอยู่ที่โดมเนาะครับอุ้ยผู้เพิ่นเป่าแคนก็ยังเป่าคือเก่าอยู่พี่น้องพุ่นๆๆๆยังเป่าคือเก่าคือเดิมนะครับผม ฟังทางผีผู้เพิ่นดีดพิณก็ยังให้ความม่วนความซื่นคือเก่าอยู่ฟังทางผีก็ได้พุ่น ดีดพิณดีดหยังก็ยังคือยังอยู่อยู่บ่ทันออก สองคนนี่ก็ถือว่า แม่ป้า2 3 4คนนี่ก็ถือว่า รับผิดชอบต่อหน้าที่ดีอยู่ ออกงานมางานบ่ค่อยหลาย เพิ่นก็ยังอยู่กับเฮาคือเก่า ก็ถือว่าเพิ่นรับผิดชอบต่อหน้าที่อยู่ ปีหน้าเพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใดก็จั่งถ่าคอยติดตามนะครับ สำหรับแม่ป้าสี่คนนี้ ก็ยังให้ความสีสันด้านหน้าเวทีคือเก่าเนาะ พุ้นนะ เวทีเฮาก็สูงจนเทินขึ้นไปคือเก่าครับพี่น้องครับ พอดีเดินทางออกจากบ้านมาก็ตั้งแต่ 10 โมงกว่าๆ นะครับ 10 โมงเช้า ออกจากบ้านมาก็ระยะทางก็เกือบ 300 กิโลนะครับพี่น้องครับ เติมน้ำมันกับเบิดหลายเติบวันต่อไป สองงานพี่น้อง รอบนี้สองงาน มื้ออื่นอยู่ที่งานงิ้วหนองสองห้องนะครับ ไปพ้อกันอยู่ขอนแก่นบัดนี้มื้ออื่น เนี่ยครับ แต่ว่ามื้อนี้สิได้ลำ อาจสิได้ลำสอดแจ้ง ก็สิได้ไปถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวก็สิได้ไปทวนก่อนร้องก่อนลำเจ้าของตัว นั่นๆๆ ตะเว็นลับ เริ่มสิลับอันทิวเขาแล้วพี่น้องครับ นี่ นี่ ให้ว่าเฮือนหมู่บ้านแถวนี้สิค่ำก่อนหมู่วันเถาะ สิค่ำก่อนหมู่ เพราะว่ามันหุบเขาเนาะ โอ้ บ่มีการเขียนชื่อเขียนหยังเนาะพี่น้องเนาะ นำสาดนำหยังเนาะ ก็สิบ่มีการจองแล้วอันผู้นั้นผู้นี้เนาะ สิบ่มีดอก เนี่ย เนี่ย มีอยู่ มีอยู่ ทีมงานลูกหลานแม่ โอ้ นี่แหละ ตามนี่เลยพี่น้องครับ นี่ แม่ห้วย นี่แหละครับ โทรไปหาลาวโลด ผู้ใดอยากได้เงิน ผู้ใดอยากยืมเงินนำลาวก็โทรไปหาลาวโลด เนี่ยครับ โอ้ย พื้นที่เฮาให้ว่าเหมาะเจาะเหมาะสม เอ้า พี่น้องเฮา พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ถือว่าโอเคเนาะ คลิปแรกแหกหมานของมื้อนี้ ของเดือนนี้ วันต่อไป บ่ทันได้ถ่ายคลิปจักเทื่อ ค่ายากหลายคู่หลายคนเข้าไปติดตามทางอันเพจเฟซบุ๊กแอปฟ้าเนาะ ปลายนาหมูกระทะแคมป์นะครับผม ผู้ใดอยากติดตามฮอดดี้กับน้องปอมแปมก็ไปติดตามอีกหนึ่งช่องทางหนึ่ง อันช่องทางทำมาหากินอีกช่องทางหนึ่ง บ้านเถาะ อยู่ในหั้นบ่มีหยังอัปเดตงานภายในร้านนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแต่ละมื้อแต่ละเว็น หลายคนว่าเอาคือบ่ถ่ายช่องยูทูบลงให้แหน่ คือบ่ถ่ายแอปแดง บ่มีเวลานะครับพี่น้องครับ ก็มีตั้งแต่อันพี่สอหนุ่มทะเบียนกับสาวกสิน ทินกระใสเราไปถ่ายเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ว่าหั้นก็มีหมู่พวกเพื่อนฝูงในวงการหมอลองหมอลำเฮานี่แหละ ไปแวะ ไปเยี่ยมไปยาม ไปถามข่าวถามคราว แล้วก็ไปลองชิมเนาะ มันนี่ก็ได้ต้อนรับหมู่พวกนั่นแหละครับผม ร้านมันเปิดใหม่บ่ทันได้ลงตัวพี่น้องครับ ก็เริ่มสิเริ่มลงตัวเรื่อยๆ แต่เดี๋ยวถ้าเทื่อมันระบบทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวแล้ว เฮาจั่งค่อยกลับขึ้นมาสู่โซเชียลของเฮาใหม่ เทิงโซเชียลทางร้านพร้อม แล้วก็โซเชียลอันในการด้านงานหน้าเวที ด้านบันเทิงพร้อมนะครับเนาะ เอา จั่งใดฝากติดตามเนี่ยก็แล้วกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจเฟซบุ๊กฮอดดี้ทวีศักดิ์แฟนเพจ เพจเฟซบุ๊กปลายนาหมูกระทะแคมป์นะครับผมของเฮา แล้วก็ช่องยูทูบฮอดดี้ลำเพลิน Official นะครับ ไปแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม